เผยเคล็ดลับครั้งแรก ไมกี้ ปณิธาน ถึงขั้นไปเรียนนวดเพื่อพิชิตใจ ป้าแจ๋ว ถึงแม้ละคร ขวัญฤทัย จะลาจอไปแต่กระแสความปังของไมกี้ ปณิธานบุตรแก้วพระเอกดาวรุ่งลูกครึ่งไทยเยอรมัน จากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนขวัญฤทัยประกบคู่ยดานรินยาพากันปังแพ็คคู่ถึงขั้นมีด้อมบ้านคู่ชื่อ ปณิดา ปณิธานยดา เจอหนุ่มไมกี้เลยต้องถามกระแสความดังแบบข้ามคืนตกใจมากๆครับ มันตื่นเต้นตกใจดีใจขอบคุณมันคืออาการนี้ รับรู้กระแสเข้ามายังไงบ้าง เอาจริงๆอยู่ในโซเชียลมันยังไม่รู้สึกฮิตขนาดนั้น ด้วยความที่ผมมาจากเล่นดนตรีเปิดหมวก ผมไม่รู้เลยมันเป็นยังไง มารู้ตัวอีกทีตอนที่ผมออกไปแล้วคนเรียกผมว่า ฉัตรเกล้า มีคุยกันไหมกระแสแรงปะทะหน้ามาก มีคุยกันในไลน์กลุ่มครับนักแสดง เบื้องหลังอยู่ในกลุ่มนั้นทุกคนตื่นเต้นกันมากที่บ้านว่ายังไงคุณแม่กับคุณยายชอบมากๆหลังจากดูอยากดูซ้ำจากที่ไม่เคยดู Netflix ก็ดูย้อนหลังก็ต้องสอนคุณยายให้กดมือถือแต่พ่อจะเป็นชาวต่างชาติจะไม่เข้าใจภาษาไทยเวลาคุณแม่ดูจะไม่ค่อยรู้เรื่องจะต้องคอยแปลภาษาให้พ่อก็เลยเป็นเหตุจะต้องดูซ้ำๆและพ่อก็ไม่ยอมดูย้อนหลังที่มีซับอยากดูสดพอดูสดไม่รู้เรื่องวันไหนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันจบตอนพ่อโทรมาแล้วเมื่อกี้แปลว่าอะไรต้องแปลผ่านเทเลคอมเลย เห็นชอบล้อเลียนคนนั้นคนนี้แล้วป้าแจ๋วผู้กำกับล่ะ มีบ้างเสียงอ่อยๆเวลาซ้อมบทป้าแจ๋วก็จะเล่นแทนเป็นที่มาของฉัตรเกล้าทำไมกอดเกรงๆหัวเราะ เจอป้าแจ๋ววีนถึงขั้นเคยร้องไห้มาแล้วเกิดอะไรขึ้นเอาจริงๆนะป้าแจ๋วดูดุโหดโหดนะแต่เวลานอกฉากทำเสร็จแล้วน่ารักมากจริงๆเขาอยากให้ทุกอย่างออกมาดีทำให้เรารู้เจตนาเขาดีจริงๆโดนดุตลอดแล้วผมเป็นคนเจ้าน้ำตาด้วยทำไมร้องไห้ขนาดนั้นมันเป็นละครเรื่องแรกของผมไม่เคยถ่ายทำอะไรแบบนี้ถ้าให้เล่าผมเป็นเด็กอายุ18เพิ่งจบหมู่6ใหม่ๆได้มาทำแบบนี้มารับบทฉัตรเกล้าลูกคุณชายหมอตกใจและกดดันมากๆร่วมงานกับนักแสดงมืออาชีพมากๆบางทีเราก็รู้สึกทำไมทำไม่ได้มีบ้างมีท้อบ้างมีป้าแจ๋วและพี่ๆทีมงานคอยตบตบตีตีไปให้ถูกทางประโยคไหนของป้าแจ๋วที่ยังก้องในหูเราจนทุกวันนี้ไอ้ไมกี้เสียงเข้มๆเรียกดังๆเสียงผ่านวอมาเลยจริงๆไม่ผ่านวอก็ได้ยินโดนน้ำเสียงแบบนี้ทุกครั้งจนผมเก็บไปฝันเลยฝันถึงป้าแจ๋วตลอดเวลามาทั้งเสียงมาทั้งภาพเลยตอนท้ายมีเจมส์จิมาเซอร์ไพรส์จริงๆไม่ได้อยู่ในบทเป็นการเนรมิตขึ้นมาของผู้จัดผู้กำกับที่คิดว่ามันเหมาะสมเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับนักแสดงด้วยก็ไม่คิดว่าจะมีฉากนี้เพราะบทไม่มีบทพูดถึงพ่อแม่เลยมาเพิ่มทีหลังก็จะเจอกันในกองแต่ไม่ได้เข้าซีนด้วยกัน คุ้มไหมกับที่เราเสียน้ำตาวันนั้นแต่เป็นความสำเร็จในวันนี้คุ้มครับได้ดูผลงานเราวันนี้ได้เห็นฉัตรเกล้าบนทีวีรู้สึกภูมิใจสู้ทุ่มเทให้มันได้แบบนี้ไม่เสียใจเลยเต็มที่จริงๆผมมีความลับจะบอกอย่างหนึ่งผมอยู่รอดในกองถ่ายได้เพราะผมนวดมือผู้กำกับนอกจากผมเต้นสร้างเสียงหัวเราะแล้วผมต้องเต้นโชว์สร้างเสียงหัวเราะด้วยพี่รู้ไหมผมไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนผมถึงขั้นไปเรียนนวดเพื่อที่เอาตัวรอดในกองถ่ายเพราะว่าณตอนนั้นป้าแจ๋วบอกว่าเธอไม่มีอะไรดีสักอย่างที่ฉันยังเอาเธออยู่เพราะเธอนวดเก่งผมถึงขั้นไปศึกษาเลยว่ากดเส้นยังไงผมไปหาหมอนวดแล้วให้เขาสอนผมกดเส้นบอกว่ากดยังไงดีกดไหล่กดมือผมไม่เคยเล่าให้ฟังที่ไหนเลยทำไมต้องไปจริงจังกับการไปเรียนนวดขนาดนั้นทำไมไม่ฝึกทักษะการแสดงพี่ครับทักษะการแสดงผมก็ฝึกมาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็น skill การเอาตัวรอดถ่ายไปนานเท่าไหร่ที่เรารู้สึกว่าต้องไปเพิ่มเติม ก็ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ไปเวิร์กช็อปผมก็คิดว่าผมจะทำยังไงดีพอนวดป้าแจ๋วผ่อนคลายเขาจะด่าน้อยลงดูน้อยลงทางป้าแจ๋วรู้ไหมเราไปเรียนนวดเพื่อเขาเลยไม่รู้ครับเวลาผมต้องศึกษาการแสดงคนอื่นๆเวลาพี่ๆคนอื่นเล่นผมต้องไปศึกษาวิธีการเล่นนั่งดูมอนิเตอร์ป้าแจ๋วจะให้ผมดูมอนิเตอร์แล้วป้าแจ๋วจะยื่นมือมาให้ผมนวดผมจะมีเก้าอี้ประจำข้างๆป้าแจ๋วประกบเลยครับนวดนวดไปป้าแจ๋วจะเสียงจู้จู้แบบกดถูกจุดโดนเส้นทำท่าประกอบเลียนแบบป้าแจ๋ว ทุกคนมองไมกี้เป็นลูกรักป้าแจ๋วรู้สึกดีมากๆครับที่เป็นลูกรักป้าแจ๋วหลังจากนี้ผมจะเอาดีทางด้านการแสดงบ้างครับผมถ้าผู้กำกับท่านอื่นเอาเราไปเล่นจะ service เหมือนป้าแจ๋วไหมได้ถ้าเกิดใครอยากให้ผม service ก็ได้เลยครับ